จั๊ก ชวิน จิตรสมบูรณ์ นักร้องและนักแต่งเพลงอดีตตวง ดับเบิลยู ดับเบิลยู โพสต์ภาพนอนอยู่โรงพยาบาล cancel งานหลังตรวจพบว่าป่วยเป็นโรควัณโรค แพทย์คาดได้รับเชื้อจากเพื่อนสนิทที่เพิ่งเสียชีวิตไปด้วยโรคนี้ ล่าสุดวันนี้วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จั๊ก ชวิน จิตรสมบูรณ์ โพสต์ไอจีส่วนตัวว่า บางทีมันก็มีเหตุผลให้เราเจริญมรณานุสติมาตลอดหลายปีนี้ เพื่อนสนิทของเราคนหนึ่งที่เพิ่งเสียชีวิตไปด้วยโรควัณโรคเมื่อต้นปีนี้ เป็นคนที่เราดูแลกันมาตลอด สิบ กว่าปี เราคลุกคลีกันมานานจนคุณหมอบอกว่า คุณได้รับเชื้อจากเพื่อนแน่นอน แต่ว่าเชื้อนั้นอาจใช้เวลาเพาะเป็นปีหรือ สิบถึงยี่สิบ ปีก็ได้ สรุปคือวัณโรครับประทานปอดยังดีที่รู้เร็วก็รักษากันไป น่าจะได้นอนอยู่โรงพยาบาลหลายวันแคนเซิลงานไปแล้วบางส่วน ส่วนเพื่อนๆ พี่น้องที่จะมาเยี่ยมกรุณาใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เท่านั้นนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจักชวิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมระนะจักขีดล่างรักนะจ๊ะ